เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับสวิตช์ของ SARU Space อย่าง Luna Yellow และก็ Galaxy Pink ใช่ไหมครับ ที่บอกเลยว่าเสียงและ feeling ที่ได้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ในวันนี้นะครับผม SARU Space จะพามาทำความรู้จักกับสวิตช์ตัวล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นาน ตัวนี้คือ Mars Orange นั่นเองนะครับ เป็นสวิตช์สีส้มน้องใหม่ประเภท linear เป็นสวิตช์แบบจังหวะเดียวให้ feeling และสัมผัสการกดที่ดีไม่แพ้ตัวก่อนหน้าเลยสำหรับสวิตช์ Mars Orange เนี่ยดีไซน์กล่องก็จะคล้ายรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ ตัวกล่องจะบรรจุสวิตช์ทั้งหมด 45 ตัวต่อกล่อง ซึ่งถือว่าทำออกมาเยอะมากๆ ใครใช้คีย์บอร์ดแบบไซส์ 75%เนี่ย ซื้อ 2 กล่องก็ได้สวิตช์ไปใช้แบบครบทุกปุ่มเลย ส่วนวัสดุและก็สเปคต่างๆของตัวสวิตช์นะครับผมรายละเอียดจะขอขึ้นเป็นเท็กซ์ให้ดูพร้อมกับบรรยายนะครับ สวิตช์อย่างที่บอกไปว่าเป็นแบบประเภท linear นะครับผมจังหวะเดียว ตัว top housing เนี่ยใช้วัสดุเป็นแบบโพลีคาร์บอเนต bottom housing เป็นแบบไนลอนนะครับ แล้วก็ตัว stem เนี่ยจะเป็นแบบ long pole และมีวัสดุเป็น POM หรือว่า polyoxymethylene นะครับ ส่วนระยะการกดของ Pre Travel ของสวิตช์เนี่ยอยู่ที่ 1.9 มิลลิเมตรและมี Full Travel อยู่ที่ 3.5 มิลลิเมตรเลยนะครับ ส่วน PCB mount ของสวิตช์ตัวนี้เป็นแบบ 5 pin นะครับผมเวลาเอาไปใส่เนี่ยมันจะมีความแน่นมากๆ รวมไปถึงตัวสวิตช์เองเนี่ยมีการ pre-lube มาจากโรงงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งสวิตช์ตัวนี้ถูกผลิตโดย KTT นั่นเองนะครับ ฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับ ส่วนน้ำหนักของการกดสวิตช์ตัวนี้ถือว่ามีความเบามากๆนะครับผมอยู่ที่ 45 กรัม และมี bottom out อยู่ที่ 50 กรัมนะครับ ด้วยความเป็น linear แบบจังหวะเดียวเนี่ยประกอบกับน้ำหนักการกดที่ไม่ได้เยอะทำให้เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยสามารถพิมพ์ได้ต่อเนื่องโดยที่เราไม่รู้สึกถึงแรงต้านที่ทำให้เมื่อยนิ้วเลย ฉะนั้นใครที่เป็นสายพิมพ์งานเนี่ยพิมพ์ได้ยาวๆก็ฟินกันไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของสัมผัสและเสียงที่ได้จากสวิตช์ตัวนี้จะเป็นโทนเสียงที่creamy ต็อกไม่ดังมาก มีย่านเสียงอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมไม่แหลมแล้วก็ไม่ทุ้มจนเกินไป เรียกได้ว่าใครได้ใช้ได้สัมผัสก็ต้องตกหลุมรักสวิตช์ตัวนี้อย่างแน่นอน แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับผมโทนเสียงที่ได้จากสวิตช์รุ่นเนี้ยขึ้นอยู่กับตัววัสดุของตัวบอร์ด และก็layer ภายในของคีย์บอร์ดด้วยสำหรับสเปคของ Switch Mars Orange นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวไงก่อนจะจบคลิปผมมาทำ Sound Test ให้เพื่อนได้ฟังกันว่า Switch Mars Orange เนี่ยเมื่ออยู่บนคีย์บอร์ดที่เป็นบอร์ดพลาสติกและบอร์ดอลูมิเนียมเนี่ยโทนเสียงที่ได้จะเป็นประมาณไหน เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆกันนะครับ โดยผมจะ test กับคีย์บอร์ดรุ่น KX81 Retro และ KX77 Yosemite แบบสต็อกเลย โดยไม่มีการปรับแต่งคีย์บอร์ดเพิ่มเติมเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมรีวิวในครั้งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ